คนฉลาดไม่ได้แค่ IQ สูงเท่านั้น แต่มีลักษณะพิเศษที่น่าทึ่งอีกมากมาย นี่คือ 7 ลักษณะเด่น ที่อาจบ่งบอกว่า ใครคือคนฉลาดตัวจริง 1. รู้จักตั้งคำถามที่ถูกต้องและมีประโยชน์ คนฉลาดมักจะรู้ว่าควรถามอะไร เมื่อไหร่ และอย่างไร เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นและมีประโยชน์ คนฉลาดมักจะเข้าใจว่าคำถามที่ดีสำคัญพอๆกับคำตอบ เหมือนกับการใช้กุญแจถูกดอกเพื่อไขประตูความรู้ ถ้าถามถูก ก็เหมือนได้ลัดเลาะไปถึงข้อมูลสำคัญได้เร็วขึ้น พวกเขามักจะคิดก่อนถาม ไม่ใช่ถามแบบสเปะสปะ เหมือนนักสืบที่ต้องวางแผนว่าจะถามอะไรบ้างเพื่อไขคดี คนฉลาดก็เลือกคำถามที่จะนำไปสู่ข้อมูลที่ต้องการจริงๆ นอกจากนี้ คนฉลาดยังรู้จักปรับคำถามให้เหมาะกับสถานการณ์ และคนที่เขากำลังคุยด้วย เหมือนกับนักดนตรีที่ปรับเสียงเครื่องดนตรีให้เข้ากับวง คนฉลาดมักจะถามแบบเจาะลึก ไม่ใช่แค่ถามผิวเผิน เขาอาจจะถามต่อยอดจากคำตอบที่ได้รับ เพื่อเจาะลึกถึงแก่นของเรื่อง และพวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรถามคำถามปลายเปิด คือคำถามที่ต้องการคำอธิบาย และเมื่อไหร่ควรถามคำถามปลายปิด คือคำถามที่ตอบแค่ใช่หรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าต้องการข้อมูลแบบไหน คนฉลาดยังรู้จักใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้คนอื่นคิด ไม่ใช่แค่ถามเพื่อเอาคำตอบอย่างเดียว บางทีคำถามของเขาอาจทำให้คนตอบได้มุมมองใหม่ๆด้วย แถมพวกเขายังรู้จักจังหวะในการถาม รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถาม เมื่อไหร่ควรฟัง ไม่ใช่ถามรัวๆ จนคนตอบรู้สึกอึดอัด คนฉลาดมักจะใช้คำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของตัวเองด้วย ถ้าไม่แน่ใจอะไร ก็จะถามเพื่อยืนยันหรือขอคำอธิบายเพิ่มเติม นอกจากนี้ พวกเขายังรู้จักใช้คำถามเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่ถามเพื่อเอาข้อมูลอย่างเดียว แต่ถามเพื่อแสดงความสนใจในตัวคนที่คุยด้วยด้วย และคนฉลาดมักจะเรียนรู้จากคำถามของตัวเอง แต่ละครั้งที่ถาม เขาจะสังเกตว่าคำถามแบบไหนได้ผลดี แบบไหนไม่ค่อยได้ผล แล้วนำไปปรับปรุงวิธีตั้งคำถามในครั้งต่อต่อไป ทั้งหมดนี้ทำให้คนฉลาดสามารถตั้งคำถามที่ถูกต้องและมีประโยชน์ได้ ซึ่งเป็นทักษะที่ช่วยให้พวกเขาเรียนรู้และเข้าใจโลกรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น แถมยังช่วยในการแก้ปัญหาและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย 2. มีความอยากรู้อยากเห็น ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คนฉลาดมักจะเป็นคนช่างสงสัย อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะสมองของพวกเขามันชอบทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ มันเหมือนกับเด็กน้อยที่ชอบถามว่าทำไมกับทุกๆเรื่อง แต่คนฉลาดเขาไม่หยุดถามแค่ตอนเด็กนะ โตแล้วก็ยังสงสัยอยู่ดี ลองคิดดู โลกเรามันกว้างใหญ่ มีอะไรให้เรียนรู้ตั้งเยอะแยะ คนฉลาดเขารู้ว่าความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งรู้ก็ยิ่งอยากรู้ มันเหมือนกับเล่นเกมที่ไม่มีวันจบ สนุกไปเรื่อยๆ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันทำให้สมองเราแข็งแรงขึ้นด้วย เหมือนการออกกำลังกายให้สมองยังไงอย่างนั้น คนฉลาดเขาเลยชอบท้าทายตัวเอง ด้วยการหาอะไรใหม่ๆ มาเรียนรู้อยู่เสมอ นอกจากนี้ การรู้อะไรเยอะ มันยังช่วยให้แก้ปัญหาได้ดีขึ้นด้วย เพราะเรามีข้อมูลหลากหลายมาใช้คิด เหมือนมีเครื่องมือในกล่องเครื่องมือเยอะๆ จะซ่อมอะไรก็ทำได้หมด คนฉลาดยังมองว่าการเรียนรู้เป็นเรื่องสนุก ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ เขาตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รู้อะไรใหม่ๆ เหมือนได้ของขวัญชิ้นใหม่ยังไงอย่างนั้น คนฉลาดรู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว ถ้าไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็จะตามคนอื่นไม่ทัน เขาเลยพยายามอัปเดตตัวเองอยู่เสมอ ไม่ยอมตกยุค การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันทำให้ชีวิตน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะ ไม่จำเจ ไม่น่าเบื่อ มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ คนฉลาดเขาเลยรักการเรียนรู้ เพราะมันทำให้ชีวิตของเขาสนุก และมีสีสันมากขึ้นนั่นเอง 3. เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง คนฉลาดส่วนใหญ่ มักจะเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง มาดูกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ คนฉลาดมักจะรู้ดีว่าตัวเองไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่อง เขาเลยชอบฟังความคิดเห็นของคนอื่น เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ที่ต้องรวบรวมชิ้นส่วนจากหลายๆที่มาประกอบกัน พวกเขามองว่าการฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เป็นโอกาสในการเรียนรู้ เหมือนได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ในสมอง ทำให้มองเห็นโลกกว้างขึ้น นอกจากนี้ คนฉลาดมักจะชอบท้าทายความคิดของตัวเอง การฟังความเห็นที่แตกต่างทำให้พวกเขาได้ทบทวนว่าสิ่งที่คิดอยู่นั้นถูกต้องจริงๆหรือเปล่า คนฉลาดยังมองว่าการถกเถียงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นเรื่องสนุก เหมือนการเล่นเกมปริศนาที่ต้องใช้สมองคิด ไม่ใช่การทะเลาะหรือแข่งขันกัน ที่สำคัญ คนฉลาดมักจะเข้าใจว่าโลกนี้ซับซ้อน ไม่ได้มีแค่ถูกหรือผิด ขาวหรือดำ การฟังความเห็นที่หลากหลาย ช่วยให้เขาเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น พวกเขายังรู้ว่าการยอมรับว่าตัวเองผิด หรือไม่รู้บางเรื่องไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เลยไม่กลัวที่จะฟังความเห็นที่ขัดแย้งกับตัวเอง คนฉลาดมักจะมีความมั่นใจในตัวเอง เลยไม่รู้สึกว่าต้องปกป้องความคิดของตัวเองตลอดเวลา พร้อมที่จะรับฟังและปรับเปลี่ยน ถ้าเห็นว่าอีกฝ่ายมีเหตุผลที่ดีกว่า แถมการเปิดใจฟังคนอื่น ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วย คนฉลาดรู้ว่านี่เป็นทักษะสำคัญในการทำงานและใช้ชีวิตในสังคม แต่ก็อย่าเข้าใจผิดนะ การเปิดกว้าง ไม่ได้แปลว่ายอมรับทุกความคิดเห็น โดยไม่ใช้วิจารณญาณ คนฉลาดยังคงวิเคราะห์และประเมินสิ่งที่ได้ยินมาอย่างรอบคอบ และคนฉลาดมองว่าการเปิดรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เป็นวิธีที่จะทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นไปอีก เหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้สมองไม่หยุดนิ่ง นี่แหละ เหตุผลที่คนฉลาดส่วนใหญ่เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ย้ำว่าไม่ใช่คนฉลาดทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ บางคนก็อาจจะยังยึดติดกับความคิดของตัวเองอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และการฝึกฝนของแต่ละคนนะ 4. มีทักษะในการสื่อสารที่ดี คนฉลาดส่วนใหญ่มักจะสื่อสารได้ดี ทำไมนะเหรอ ก็เพราะพวกเขาเข้าใจว่าการสื่อสารมันสำคัญแค่ไหน มันเหมือนกับสะพานที่เชื่อมความคิดของเราไปหาคนอื่น ถ้าสะพานดี การส่งต่อความคิดก็ราบรื่น คนฉลาดมักจะรู้จักปรับวิธีพูดให้เข้ากับคนฟัง เหมือนกับนักแสดงที่เปลี่ยนบทบาทไปตามฉาก บางทีก็พูดเชิงวิชาการ บางทีก็พูดแบบชาวบ้าน ขึ้นอยู่กับว่าคุยกับใคร แถมพวกเขายังรู้จักฟังคนอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว การฟังที่ดีก็เป็นส่วนสำคัญของการสื่อสาร ทำให้เขาเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น คนฉลาดมักจะพูดได้กระชับ ชัดเจน ไม่อ้อมค้อม เหมือนกับเขามีเครื่องกรองความคิดอยู่ในหัว กรองเอาแต่สิ่งสำคัญสำคัญมาพูด นอกจากนี้ พวกเขายังรู้จักใช้ภาษากาย สีหน้า น้ำเสียง ให้เข้ากับสิ่งที่พูดด้วย ทำให้การสื่อสารมีพลังมากขึ้น แล้วคนฉลาดก็มักจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรเงียบ จังหวะในการสื่อสารก็สำคัญไม่แพ้เนื้อหา ที่สำคัญ คนฉลาดมักจะมีความรู้กว้าง ทำให้คุยได้หลายเรื่อง เหมือนมีกล่องเครื่องมือใหญ่ๆอยู่ในหัว หยิบอะไรมาใช้ก็ได้ แล้วทำไมเราถึงควรคุยกับคนฉลาดล่ะ ก็เพราะมันสนุกและได้ประโยชน์นะสิ เวลาคุยกับคนฉลาด เราอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เหมือนได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ในสมอง บางทีเราอาจจะได้ไอเดียดีๆ ในการแก้ปัญหา หรือได้แรงบันดาลใจในการทำอะไรใหม่ๆ การคุยกับคนฉลาดอาจทำให้เรารู้สึกท้าทาย ต้องคิดมากขึ้น ซึ่งก็เป็นการฝึกสมองไปในตัว แถมบางทีเราอาจจะได้เรียนรู้ทักษะการสื่อสารที่ดีจากพวกเขาด้วย เหมือนได้เรียนฟรีๆไปในตัว แต่ก็อย่าลืมนะ ว่าคนธรรมดาอย่างเราก็มีอะไรดีๆ ให้แบ่งปันเหมือนกัน บางทีประสบการณ์ของเราอาจจะมีค่ากับคนฉลาดก็ได้ สรุปก็คือ การคุยกับคนฉลาดมันเหมือนการเปิดหนังสือเล่มใหม่ เราไม่รู้หรอกว่าจะเจออะไรข้างใน แต่รับรองว่าต้องได้อะไรดีๆ กลับไปแน่นอน 5. คิดวิเคราะห์เป็น สามารถมองปัญหาได้หลายมุม คนฉลาดมักจะมีสมองที่ทำงานแบบยืดหยุ่น พวกเขาไม่ติดกรอบความคิดเดิมๆ แต่ชอบที่จะมองสิ่งต่างๆ จากหลายๆ แง่มุม คล้ายๆ กับการหมุนลูกรูบิกไปมาเพื่อหาทางแก้ปัญหา พวกเขามักจะตั้งคำถามกับทุกอย่าง ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แต่จะพยายามหาเหตุผลมาอธิบาย ซึ่งการตั้งคำถามนี่แหละ ที่ทำให้พวกเขาได้มุมมองใหม่ๆ ในการมองปัญหา คนฉลาดมักจะมีความรู้กว้างขวาง ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายๆ ด้านเข้าด้วยกัน ทำให้มองเห็นภาพรวมของปัญหาได้ชัดเจนขึ้น พวกเขายังมีความอดทนสูงในการคิดวิเคราะห์ ไม่ด่วนสรุปอะไรเร็วๆ แต่จะพยายามมองให้รอบด้านก่อน เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ที่ต้องค่อยๆ ประกอบภาพทีละชิ้นจนเห็นภาพใหญ่ คนฉลาดยังชอบรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ซึ่งช่วยเพิ่มมุมมองใหม่ๆ ให้กับพวกเขา เหมือนกับการมองปัญหาผ่านแว่นตาของคนอื่น ทำให้เห็นมุมที่ตัวเองอาจมองข้ามไป พวกเขามักจะมีความคิดสร้างสรรค์สูง สามารถจินตนาการถึงความเป็นไปได้ต่างๆ มากมาย ทำให้มองเห็นทางแก้ปัญหาที่คนอื่นอาจนึกไม่ถึง คนฉลาดยังมีความสามารถในการจัดระเบียบข้อมูล พวกเขาสามารถแยกแยะข้อมูลที่สำคัญออกจากข้อมูลที่ไม่จำเป็น ทำให้มองเห็นแก่นของปัญหาได้ชัดเจน คนฉลาดมักจะเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีต และนำมาปรับใช้กับสถานการณ์ใหม่ๆ ได้ดี ทำให้พวกเขามีมุมมองที่ลึกซึ้งและรอบด้านมากขึ้น และคนฉลาดมักจะมีความกระตือรือร้นในการแก้ปัญหา พวกเขามองว่าปัญหาคือความท้าทาย ไม่ใช่อุปสรรค ทำให้พวกเขาพยายามคิดวิเคราะห์อย่างหนัก เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด ทั้งหมดนี้ทำให้คนฉลาดสามารถคิดวิเคราะห์ และมองปัญหาได้หลากหลายมุมมากกว่าคนทั่วไป 6. ปรับตัวเก่ง รับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดี คนฉลาดส่วนใหญ่ปรับตัวเก่ง และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นแบบนั้นนะ ลองนึกภาพคนฉลาดเหมือนต้นไม้ที่แข็งแรงดูสิ ไม่ว่าลมจะพัดแรงแค่ไหน มันก็โอนอ่อนไปตามลมได้ ไม่หักโค่นง่ายๆ คนฉลาดเขามีความยืดหยุ่นทางความคิดสูง เจอสถานการณ์ใหม่ๆ ก็ไม่ตกใจ แต่จะพยายามทำความเข้าใจและหาทางรับมือ เหมือนเวลาเล่นเกมที่ต้องเจอด่านใหม่ๆ คนเก่งเขาก็จะพยายามเรียนรู้กฎใหม่ๆ และปรับกลยุทธ์ให้ชนะให้ได้ คนฉลาดมักจะมองการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาส ไม่ใช่อุปสรรค เขาจะคิดว่า เปลี่ยนแปลงแบบนี้ เราจะได้อะไรใหม่ๆ บ้างนะ แทนที่จะบ่นว่า โอ๊ยทำไมต้องเปลี่ยนด้วยเนี่ย ยุ่งยากจัง แต่ก็อย่าคิดว่าคนฉลาดจะปรับตัวได้ทันทีเลยนะ บางทีเขาก็ต้องใช้เวลาบ้างเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือ เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จะพยายามเรียนรู้และปรับตัวจนกว่าจะทำได้ เพราะคนฉลาดมักจะรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง เขาจะใช้จุดแข็งให้เป็นประโยชน์ในการปรับตัว และพยายามพัฒนาจุดอ่อนไปด้วย แต่ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าคนฉลาดทุกคนจะปรับตัวเก่งเสมอไปนะ บางคนก็อาจจะติดกับความคิดเดิมๆ หรือกลัวการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ว คนฉลาดมักจะปรับตัวได้ดีกว่าคนทั่วไป สรุปแล้วก็คือ คนฉลาดปรับตัวเก่ง และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำได้ทุกเรื่องหรือทำได้ทันทีนะ บางทีก็ต้องให้เวลาและความพยายามเหมือนกัน 7. รู้จักควบคุมอารมณ์ มีสติ คนฉลาดมักจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าคนทั่วไป ก็เพราะพวกเขามักจะเข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้ดี เหมือนกับเขามีเรดาร์จับอารมณ์อยู่ในหัวยังไงอย่างนั้น พอรู้ว่ากำลังรู้สึกยังไง ก็จัดการกับมันได้ง่ายขึ้น แล้วคนฉลาดส่วนใหญ่ก็มักจะคิดก่อนทำ ไม่ใช่ทำก่อนคิด เวลาโมโห แทนที่จะระเบิดอารมณ์ออกมาเลย เขาจะหยุดคิดสักนิด ถ้าเราทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่แหละที่ทำให้เขามีสติมากกว่าคนอื่น คนฉลาดมักจะเข้าใจว่าอารมณ์มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เขาเลยไม่ปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมการกระทำ เหมือนกับเขารู้ว่าอารมณ์เป็นแค่เมฆที่ลอยผ่านมา ไม่ใช่ท้องฟ้าทั้งใบ คนฉลาดยังมักจะมองปัญหาในมุมกว้าง ไม่จมอยู่กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทำให้ไม่หงุดหงิดกับเรื่องไร้สาระ เขาจะคิดว่า เรื่องแค่นี้เอง ไม่เห็นต้องเครียดเลย ในขณะที่คนอื่นอาจจะกำลังโวยวายกับเรื่องเดียวกัน ที่สำคัญ คนฉลาดมักจะรู้จักปล่อยวางเก่งด้วย ไม่ยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป ทำให้จิตใจสงบและมีสติอยู่กับปัจจุบันได้ดีกว่า แถมคนฉลาดส่วนใหญ่ก็ชอบฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ อาจจะผ่านการทำสมาธิ การออกกำลังกาย หรือการทำงานอดิเรก ซึ่งช่วยให้พวกเขามีเครื่องมือในการจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้น อีกอย่าง คนฉลาดมักจะเข้าใจว่า การควบคุมอารมณ์เป็นทักษะที่สำคัญในการประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องงานและความสัมพันธ์ เขาเลยพยายามฝึกฝนมันอยู่เสมอ แต่ก็อย่าคิดว่าคนฉลาดจะไม่มีอารมณ์นะ พวกเขาก็มีอารมณ์เหมือนคนทั่วไปนั่นแหละ แค่รู้จักจัดการกับมันได้ดีกว่าเท่านั้นเอง คนฉลาดมักจะเรียนรู้จากประสบการณ์ได้ดี เคยพลาดท่าเสียอารมณ์แล้วเกิดปัญหา คราวหน้าก็จะระวังตัวมากขึ้น ทำให้ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ทำให้คนฉลาดดูเหมือนมีสติ และควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าคนทั่วไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ใครฉลาดกว่าจะต้องใจเย็นกว่าเสมอไปนะ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกัน สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ